สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแค่อยากเล่า วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่หลายคนเคยรู้สึกแต่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร นั่นก็คืออาการแพนิคครับ เคยไหมอยู่ดีๆก็ใจสั่น หัวใจเต้นแรง หายใจไม่ออก เหมือนกำลังจะตาย หรือเราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ถ้าคุณเจออาการเหล่านี้ คุณอาจกำลังเผชิญกับโรคแพนิคหรือ Panic Disorder อยู่ครับ แพนิคคืออะไร แพนิคเป็นหนึ่งในกลุ่มโรควิตกกังวล เป็นภาวะที่ร่างกายและจิตใจตอบสนองต่อความเครียดในระดับที่สูงมาก จนทำให้เกิดอาการทางกายขึ้นอย่างฉับพลันและรุนแรง โดยที่ไม่มีอันตรายทางกายภาพจริงๆ อาการนี้จะเกิดขึ้นซ้ำๆ และไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะมาเมื่อไหร่ อาจจะตอนนั่งทำงานอยู่เฉยๆ หรือตอนดูหนังอยู่ก็ได้ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าอาการที่เราเป็นมันคือแพนิคหรือเปล่า มาดู 4 สัญญาณ 4 ข้อที่เป็นตัวชี้วัดกัน สัญญาณที่ 1 อาการทางกายที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว 1. หัวใจเต้นเร็วและแรง 2. เจ็บหน้าอกหรือแน่นหน้าอก 3. หายใจไม่ออก หรือรู้สึกเหมือนกำลังจะสำลัก 4. วิงเวียนศีรษะหน้ามืด รู้สึกเหมือนจะหมดสติ 5. มือสั่นเหงื่อออกมาก รู้สึกร้อนๆหนาวๆ ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นพร้อมกันหลายอย่าง และเป็นอย่างรวดเร็วลองสังเกตตัวเองดูครับ สัญญาณที่ 2 ความคิดที่รุนแรงและควบคุมไม่ได้ เมื่อมีอาการทางกายเกิดขึ้น สิ่งที่ตามมาคือความคิดที่น่ากลัว เช่น ฉันกำลังจะตาย ฉันกำลังจะเป็นโรคหัวใจ ฉันกำลังจะบ้า หรือฉันกำลังจะควบคุมตัวเองไม่ได้ ฉันกำลังจะเสียสติ ความคิดเหล่านี้จะทำให้ความกลัวยิ่งทวีคูณ และทำให้อาการทางกายยิ่งแย่ลงไปอีกครับ สัญญาณที่ 3 อาการเกิดขึ้นโดยไม่มีสิ่งกระตุ้นที่ชัดเจน ต่อจากความวิตกกังวลทั่วไป อาจมีสาเหตุ เช่นการพูดในที่สาธารณะหรือสัมภาษณ์งาน อาการแพนิคมักจะเกิดขึ้นเองโดยไม่มีสิ่งกระตุ้นที่ชัดเจนครับ คุณอาจจะกำลังทำกิจกรรมปกติอยู่ในชีวิตประจำวัน เช่นขับรถซื้อของ หรือแม้แต่ตอนหลับอยู่ แล้วอาการก็เกิดขึ้นมาดื้อๆเลย สัญญาณที่ 4 ความกลัวว่าจะเกิดอาการซ้ำ หลังจากเกิดอาการขึ้นครั้งแรก ผู้ที่เป็นโรคแพนิคมักจะมีความกลัวว่าจะเกิดอาการซ้ำ หรือที่เรียกว่า anticipatory anxiety ครับ ความกลัวนี้จะทำให้คุณเริ่มหลีกเลี่ยงสถานที่หรือสถานการณ์ที่เคยเกิดอาการขึ้น เช่น หากคุณเกิดอาการตอนขับรถ คุณก็อาจจะกลัวการขับรถ หรือหากเคยเป็นในห้างสรรพสินค้า คุณก็อาจจะไม่อยากไปห้างอีกเลย แล้วถ้ามีอาการเราควรทำอย่างไร อันดับแรกคืออย่าโทษตัวเอง ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจิตแพทย์ การวินิจฉัยและวางแผนการรักษาที่ถูกต้องจะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้ดีขึ้น ฝึกควบคุมการหายใจเมื่อมีอาการให้หายใจเข้าทางจมูกช้าๆ นับ 1-4 กั้นไว้เล็กน้อย แล้วหายใจออกทางปากช้าๆ นับ 1-8 การหายใจแบบนี้จะช่วยให้ร่างกายสงบลงได้ อย่าหลีกเลี่ยง พยายามอย่าหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้คุณกลัว เพราะยิ่งหนีความกลัวก็จะยิ่งใหญ่ขึ้น ถ้าใครมีอาการเหล่านี้ลองสังเกตตัวเองดูดีๆ อย่าลังเลที่จะไปขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญครับ